สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำลายเปิดร้อยเอ็ดนะครับ ลายเปิดร้อยเอ็ดผมแบ่งเป็นสอง อี พี นะครับ อี พี แรกจะมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดวรรคหรือเจ็ดบรรทัดนะครับนะครับ ลา โดทีโดทีโดลาโดทีลาซอนลามี ซอนมีเลโดเลมี อีกทีนะครับ ลา โดทีโดทีโดลา โดทีลาซอนลามี ซอนมีเลโดเลมี เวลาเล่นจริงมันไวอย่างนี้นะนะครับลาโดทีโดทีโดลาโดทีลาซอนลามีซอนมีเลโดเลมีประมาณนี้นะฮะก็สองรอบนะครับบรรทัดที่สองก็เหมือนเดิมลา โดทีโดทีโดลา โดทีลาซอนลามี ซอนมีเรโดเลมี นะครับ อีกทีนะครับ ลา โดทีโดทีโดลา โดทีลาซอนลามีซอนมีเรโดทีลา นะครับ เรโดทีโดทีลาแล้วก็ต่อเลยครับ เต ทีโดทีโด เรโดโดทีโด เรโดโดทีโดเรโดโดทีโดเรโดทีโดเรมี ซอนซอน ลา นะครับมันจะต่อกันครับสอง สาม สี่นะครับอ่าดูนะครับลา โดทีโดทีโดลา โดทีลาซอนลามีซอนมีเลโดทีลา เลโดทีโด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 เลมี ซอนลา นะครับบรรทัดที่สี่นะครับ สาม สามถึงสี่นะครับต่อไปห้า นะครับ อ่าห้า โดลาซอนนะครับโดลาซอนนะครับ นะครับ นะครับ โดลาซอน โดลาซอนนะครับ โดลาซอนโดลาซอน นะครับ ซอน มีนะครับ โดลาซอนโดลาซอนโดลาซอนซอนมี ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับเป็นพิณโปร่งนะครับ โดลาซอนโดลาซอนโดลาซอนซอนมี บรรทัดที่ห้านะครับต่อไปบรรทัดที่หกครับ ซอนมี ซอนมีมี ซอนมีมีซอนมีมีมีโดนะครับ ซอนมีมีซอนมีมีซอนมีมีมีโด อีกทีนะครับซอนมีมีซอนมีมี มีมีก็คือเรมีนะ มีก็คือเรมีควบเรมีนะครับซอน ซอนมีมีซอนมีมีซอนมีมีมีโด นะครับ นะ บรรทัดที่เจ็ดครับเลโดลาเลโดมีเลโดลาเลโด เลโดลาเลโดมีเลโดลาเลโดเลโดลาเลโดมีเลโดลาเลโด นะครับ บรรทัดที่ห้าถึงบรรทัดที่เจ็ดนะครับโดลาซอนครับโดลา โดลาซอนโดลาซอนโดลาซอนซอนมี ซอนซอนมีเลซอนมีเลซอนมีเลเมโด เลโดลาเลโดมีเลโดลาเลโดเลโดลาเลโดมีเลโดลาเลโด นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่ บรรทัดที่หนึ่งถึงบรรทัดที่เจ็ดเลยนะครับ ลา โดทีโดทีโดลา โดทีลาซอนลามี ซอนมีเลโดเรมี ลา โดทีโดทีโดลา โดทีลาโซลามี ซอนมีเลโดทีลาที เลโดทีโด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 เลมี ซอน ลา โดลาซอนโดลาซอนโดลาซอนซอนมี ซอนมีมีซอนมีมีซอนมีมีมีโด เลโดลาเลโดมีเลโดลาเลโดเลโดลาเลโดมีเลโดลาเลโดนะครับก็ฝึกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ฝึกไปเรื่อยโดยเฉพาะช่วงที่มันเปลี่ยนนะฮะลา โดทีโดโดลา โดทีลาซอนลามี ซอนมีเลโดทีลาโด ต้องรีบนะครับโดเรโดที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 โดเรมี ซอน ลา โดลาซอนโดลาซอนโดลาซอนซอนมีซอนมีเรซ มีเรซอนมีเรมีโดเรโดลาเรโดมีเรโดลาเรโดเรโดลาเรโดมีเรโดลาเรโดนะครับก็จะประมาณนี้นะครับหรือจะไหลอีกอย่างก็ได้ครับนะครับลา โดทีโดทีโดลาโดทีลาซอนลามีซอนมีเรโดทีลาโด เรโดทีโดเรโดลาทีโดลาเรโดลาทีโดเรโดเรโดเรมี ซอน มีลาซอนลามีมีมีลามีลามีซอนมีลามีซอนมี เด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 โดเรโดลาเรโดมีเรโดลาเรโดเรโดลาเรโดมีเรโดลาเรโด ลา ทีลาซอนลาทีลาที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 ดีโดเรโดลาเรโดมีเรโดลาเรโดซอนซอนโดโดมีเรโดลาโด มีเรโดลาเร มีเรโดลาโดเรโดลาเรโดมีเรโดลาเรโดซอนซอนนะครับก็ไหลไปไหลมาไหลวนไปวนมานะครับ เพียงแค่ว่า จริงแล้วมันไม่มีผิดไม่มีถูกครับสำหรับการเล่นลูกน้อยแต่ว่าเราต้อง ดีไซน์ให้มันเข้ากับจังหวะ นะครับเข้ากับจังหวะกลอง หรือจังหวะ ดนตรีที่เราเล่นนะครับดีไซน์ให้มันลงห้องนะครับแค่นั้นเองครับมันอย่างอื่นก็นะครับก็ไม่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 ใช่ปัญหาอะไรนะครับก็แล้วแต่คนจะดีไซน์นะครับอาจารย์สิบอาจารย์ก็จะดีดลูกน้อยอาจจะใกล้คล้ายๆกันแต่ก็ไม่ได้เหมือนกันแน่นอนนะฮะดังนั้นอันนี้ก็ต้องอาศัยประสบการณ์นะครับก็ฝากเพื่อนๆลองฝึกนะครับฝึกเยอะๆนะครับเดี๋ยวก็ได้เองนะครับผม